วันดีๆแบบนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของคำว่าความเป็นผู้นำครับแน่นอนที่สุดว่าเวลาที่บริบทโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วคำว่าความเป็นผู้นำก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยถ้าเกิดเรามองในยุคปัจจุบันครับศตวรรษที่ 21 จะพบว่าบริบทโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลทีเดียวเรามองดูนะครับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 สิ้นสุดลงไปแล้วเราเจออะไรบ้างเราเจอความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นผู้นำเองเจอกับความไม่แน่นอนการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นอย่างกระทันหันครับเรายกตัวอย่างอีกอย่างนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาทางเทคโนโลยีเช่นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ Generative AI การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน Energy Transition นอกเหนือไปจากนี้ครับคนที่เป็นแรงงานและคนที่เป็นลูกจ้างนะครับคนที่เป็นพนักงานเองตอนนี้มีวิธีคิดในการทำงานแตกต่างไปจากเดิมครับพวกเขาต้องการความเป็นอิสระพวกเขาต้องการความยืดหยุ่นและการที่ทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยมากขึ้นกว่ายุคก่อนๆบทความนี้จะพาพวกเราไปดูนะครับว่าแล้วคำว่าการเป็นผู้นำที่ดีในศตวรรษที่ 21 นี้จะเป็นอย่างไรและจะทำอย่างไรให้องค์กรต่างๆสามารถที่จะเป็นโรงงานผู้ผลิตผู้นำให้มีประสิทธิภาพสูงได้สามารถที่จะหล่อหลอมพัฒนาและสำคัญมากๆครับผู้นำไม่ได้อยู่ตลอดไปจะทำอย่างไรให้ผู้นำนั้นสามารถที่จะสร้างคนที่เป็นผู้จัดการรุ่นต่อๆไปให้มีประสิทธิภาพสูงเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นผู้นำในยุคต่อๆไปได้และจะสามารถเพิ่มเรื่องของความยืดหยุ่นโดยรวมปรับปรุงโอกาสให้องค์กรนั้นสามารถเดินหน้าท่ามกลางโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนั้นได้อย่างไรกันบ้าง ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าคุณลักษณะของผู้นำในศตวรรษที่ 21 ไปดูคุณลักษณะส่วนบุคคลกันก่อนเลยข้อแรกครับเรื่องของพลังงานบวกครับและการสร้างสมดุลนะครับส่วนบุคคลกับเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในองค์กรให้ได้ครับ ผู้จัดการเองหลายๆคนนะครับก็คือคนที่เป็นระดับ middle management เองบางครั้งจะเจอคำนี้บ่อยมากเลยครับคือคำว่า burn out โลกยุคนี้บางคนทำงานแล้วรู้สึกว่าตัวเองขาดพลังใจอยากที่จะได้รับการเติมเต็มพลังงานแบบนี้ ดังนั้นครับคำว่าการเป็นผู้นำจะต้องตระหนักให้ชัดเจนว่าสิ่งนี้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเองถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะสร้างความมุ่งมั่นสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่เป็นผู้จัดการผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาได้จะพบแบบนี้ครับว่านับตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมานะครับพบว่าเรามีแรงงานหลายช่วงวัยและแต่ละคนก็ต้องการแรงจูงใจด้วยนะครับถัดมาเลยเราต้องการผู้นำเป็นรูปแบบใหม่ครับกล่าวคือเป็นผู้นำที่รับใช้ผู้อื่นและมีความเสียสละด้วยผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับหลายๆคนเลยนะครับก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะนำทีมได้และพาทีมรวมถึงคนที่อยู่ในทีมนั้นประสบความสำเร็จไปด้วยสิ่งนี้นะครับจะเกิดมากขึ้นนะครับถ้าหากว่าผู้นำเหล่านั้นรู้จักวิธีที่จะทำงานร่วมกันกับคนที่เป็นลูกน้องที่นี่ไปดูผลการสำรวจ McKinsey ไม่นานมานี้นะครับซึ่งพบว่าจากพนักงานประมาณ 1,000 คนพบว่าพนักงานประมาณสัก 70 คนบอกว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการกำหนดความหมายและจุดมุ่งหมายของคนในทีมให้ได้ ถัดมาครับผู้นำจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเรียนรู้ต่อเนื่องและมีทัศนคติที่ถ่อมตนอดีตครับผู้นำจะต้องเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่ใช่ครับในยุคปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วรู้ทุกอย่างไม่ได้แต่ผู้นำจะต้องเป็นคนที่รู้จักเรียนรู้อย่างต่อเนื่องด้วย ผู้นำในยุคปัจจุบันต้องไม่มีความกลัวนะครับในการที่จะเดินหน้าและเสี่ยงพวกเขาจะต้องมีความอยากรู้อยากเห็นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะโลกเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองสิ่งนี้แตกต่างไปจากอดีตนะครับอดีตผู้นำทำผิดพลาดไม่ได้ปัจจุบันครับ fail fast learn fast ผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากตัวเองผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับจะพบแบบนี้ครับว่าเป็นผู้นำที่จะต้องมีพลังพิเศษที่จะต้องเรียนรู้ที่จะมีความถ่อมตนและเต็มใจที่จะเปิดเผยตัวตนด้วย นอกเหนือไปจากนี้ครับอีก2องค์ประกอบสำคัญคือเรื่องความอดทนและความยืดหยุ่นบางครั้งครับ2อย่างนี้เป็นเรื่องที่ยากครับแต่ถึงแม้ว่าจะเจอความท้าทายขนาดไหนผู้นำต้องไม่ย่อท้อเมื่อเจอกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ พวกเขานะครับเก่งในเรื่องการนำเอาแนวความคิดที่ดีที่สุดมารอบๆตัวและสำคัญมากๆครับผู้นำต้องมีทักษะในการที่จะตัดสินใจเรื่องยากๆเมื่อมีความจำเป็นและเวลาที่มีความท้าทายพวกเขาต้องไม่หายตัวไปนะครับผู้นำเองนะครับจะต้องรู้จักวิธีการในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆอย่างใจเย็นปรับพฤติกรรมแยกแยะตัวเองออกมาจากสถานการณ์ทำให้ตัวเองนั้นไม่จมไปกับสถานการณ์และสามารถพาองค์กรเดินไปข้างหน้าได้ด้วย อีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเลย checklist ของคำว่าผู้นำจะไม่มีคำนี้ครับนั่นคือคำว่าความร่าเริงผู้นำที่มีประสิทธิภาพจะพบนะครับว่ารู้จักที่จะนำเอาสิ่งที่เรียกกันว่า sense of humor หรือว่าอารมณ์ขันมาใช้ในการสนทนาแม้กระทั่งเวลาที่จะคุยเรื่องจริงจังก็ตามแต่ช่วงเวลาแห่งอารมณ์ขัน sense of humor สามารถทำให้ทีมนั้นมีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นลดความตึงเครียดจากสถานการณ์ที่บีบรัดและกดดันให้ได้และสามารถที่จะปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของคนทั้งกลุ่มได้ด้วย การวิจัยแสดงเห็นนะครับว่าผู้นำที่มีอารมณ์ขันมี sense of humor ถึงแม้จะมีไม่มากนักสักก็ตามนะครับแต่ถือว่าจะสามารถสร้างแรงจูงใจและแรงบันดาลใจได้มากกว่าผู้นำคนอื่นที่ไม่มีสิ่งนั้นมากถึง 27% พนักงานเองครับก็อยากที่จะมีส่วนร่วมในการทำงานมากขึ้นเวลาที่เจอผู้นำที่มี sense of humor เมื่อเทียบกันกับผู้นำที่ไม่มีทักษะเรื่องของอารมณ์ขันถัดมาครับเรื่องการบริหารจัดการอันนี้ถือว่าเป็นคอนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญลำดับต้นๆเลยผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงจะต้องมองในมุมกว้างครับ และพวกเขาเนี่ยจะต้องเห็นตัวเองว่าตัวเองนั้นมีบทบาทอย่างไรในทีมของตัวเองด้วยพวกเขาต้องเข้าใจบริบทภาพรวมครับว่าภาพรวมตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรความต้องการของลูกค้าที่เป็นสภาพแวดล้อมของตลาดนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหน้าที่ของผู้นำก็คือการนำการพัฒนาองค์กรท่ามกลางบริบทที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆที่เริ่มไปดูเรื่องของตัวทักษะความเป็นผู้นำในศตวรรษนี้กันบ้างนะครับว่า แนวทางปฏิบัติที่น่าจะเหมาะสมที่สุดในศตวรรษนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง งานวิจัยแสดงเห็นนะครับว่าองค์กรต่างๆนั้นจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแนวทางของการเป็นผู้นำนะครับในหลายๆด้านหลักนะครับแทนที่จะบริหารแต่แบบเดิมคือการเน้นผลกำไรแต่ปัจจุบันครับองค์กรจะเดินหน้าได้นานนะครับจำเป็นต้องมีวิสัยทัศน์ความสามารถในการถ่ายทอดวิสัยทัศน์นะครับให้กับคนที่เป็น stakeholder ผู้มีส่วนได้เสียเป็นอีกหนึ่งทักษะที่มีความสำคัญ แทนที่จะมองวิธีการในการสร้างมูลค่าผ่านเลนส์ของการที่ว่าเรามีทรัพยากรจำกัดและต้อง optimize ผู้นำจะต้องพิจารณาสิ่งที่กว้างกว่านั้นครับกล่าวคือโอกาสในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเช่นการร่วมกันกับพันธมิตรและแทนที่จะใช้การสั่งการและการควบคุมแต่เพียงอย่างเดียวจำเป็นต้องมีการเปิดกว้างเพื่อโอกาสใหม่ๆด้วย บริษัทหลายๆบริษัทเองนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการนิยามนะครับว่าผู้นำในศตวรรษที่ 21 นั้นจะเป็นอย่างไรครับแต่อย่างไรก็ตามครับแนวทางหลักๆที่รวบรวมกันเอาไว้เพื่อที่จะนำมาแบ่งปันกันตรงนี้มีหลายข้อด้วยกันครับ ส่วนหนึ่งเลยครับก็คือทักษะของการมีส่วนร่วมอย่างจริงจังนะครับและการที่ไม่เคยลดละในการที่จะสร้างความเข้าใจกับผู้มีส่วนได้เสียหรือว่า stakeholders หลักๆเลย กุญแจดอกสำคัญคือเรื่องของการสนทนาที่สร้างสรรค์ครับสิ่งนี้เองจะทำให้องค์กรมีความแตกต่างไปจากคู่แข่งผู้นำต้องกระตุ้นให้เกิดการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างจริงจังให้ทั่วทั้งองค์กรเลยไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำระดับสูงเองก็ดีพนักงาน frontline หรือว่าแนวหน้าคณะกรรมการหรือบอร์ดรวมถึงพนักงานทั่วไปด้วย นอกจากนี้ครับจำเป็นต้องมีการเสริมประสิทธิภาพโดยการสร้างโมเดลใหม่นะครับในการปฏิบัติงานกำหนดจังหวะการปฏิบัติงานที่เชื่อมโยงกันและมีความรวดเร็วมากขึ้นแทนที่จะเน้นนะครับในด้านการทำธุรกิจนะครับและการรายงานผลการทำงานเนี่ยแบบเดิมๆผู้นำจำเป็นต้องลองหาดูครับว่าแล้วมีโมเดลในการบริหารจัดการอะไรบ้างที่จะทำให้การทำงานนั้นรวดเร็วขึ้นนะครับ มีการแบ่งอำนาจนะครับให้คนสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการที่จะย่อนะครับลำดับชั้นของบรรดาไฮรักีมีการแบ่งปันข้อมูลที่ใช้เทคโนโลยีผู้นำเองนะครับควรที่จะวางมาตรฐานใหม่นะครับในการที่จะทำให้องค์กรมีความคล่องตัวสูงขึ้น เพื่อที่จะทำให้มีแนวทางปฏิบัติใหม่ๆในองค์กรมีคู่มือใหม่ๆมีระบบการฝึกอบรมและก็มีการแบ่งปันข้อมูลด้วยการใช้ระบบดิจิทัลให้มากขึ้นการดำเนินการเสริมประสิทธิภาพแบบนี้นี่เองนะครับจะสร้างข้อได้เปรียบในเรื่องของประสิทธิภาพเพิ่มผลิตภาพปลูกฝังความรับผิดชอบและเร่งการตัดสินใจในองค์กรให้คล่องตัวมากขึ้น ถัดมาครับคือวัฒนธรรมองค์กรที่วางอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจครับจอร์จ ชูลส์ซึ่งท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักการเมืองชาวอเมริกันครับเขียนเอาไว้ในโอกาสที่ท่านมีอายุครบ100 ปีบอกว่าความไว้วางใจคือเหรียญสำคัญของอาณาจักรเมื่อมีความไว้วางใจอยู่ในห้องแล้วไม่ว่าจะเป็นในบทบาทของการในครอบครัวห้องเรียนบทบาทของการเป็นโค้ชห้องรัฐบาลหรือมีการห้องประชุมของทหารสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเมื่อมีองค์ประกอบสำคัญที่เรียกว่าความไว้วางใจอยู่ในห้องนั้นนอกเหนือไปจากนี้นะครับองค์กรไม่ใช่แค่มีผลิตภาพนะครับผลิตสินค้าและบริการแต่องค์กรเองนะครับถ้าต้องการอยู่ไปนานๆจะต้องมีบทบาทของการเป็นโรงงานสร้างผู้นำครับดังนั้นการที่ องค์กรเองเป็นห้องเรียนในการที่จะฝึกอบรมถ่ายทอดทักษะความเป็นผู้นำนะครับจะทำให้องค์กรนั้นมีพนักงานที่เก่งมากขึ้นมีผู้จัดการที่เก่งมากขึ้นนะครับแต่กระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีอะไรครับกระบวนการในการประเมินการคัดเลือกคนเข้ามาสู่องค์กรการฝึกอบรมพนักงานใหม่การให้คำปรึกษาการฝึกงานแบบที่มี pattern มีแบบอย่างสิ่งนี้เองครับสำคัญมากๆไม่ได้ทำได้แบบลอยตัวออกนอกบริบทนะครับจะต้องมีความเชื่อมโยงกันกับบริบทของการทำธุรกิจด้วย ในช่วงทศวรรษที่ 80 นะครับรอน เดเนียลอดีต partner ก็คือหุ้นส่วนผู้จัดการระดับโลกของ McKinsey บัญญัติศัพท์คำว่าโรงงานแห่งความเป็นผู้นำหรือว่า Leadership Factory เพื่ออธิบายพลวัตตรงนี้ครับกล่าวคือผู้ร่วมงานนะครับแต่ละคนของคนทุกคนเองเนี่ยเป็นคนที่เขาเอาเวลาของเขาเนี่ยมาลงทุนในองค์กร เวลาเหล่านี้ที่เขาลงทุนไปจะต้องทำให้ได้เรียนรู้ในสถานที่จริงนะครับนอกจากนี้การมีปฏิสัมพันธ์การให้คำแนะนำซึ่งกันและกันการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกทั้งส่วนตัวและส่วนรวมจะทำให้มีผู้นำที่เก่งขึ้นจากรุ่นต่อรุ่น มาดูเรื่องของการกำหนดคุณลักษณะของความเป็นผู้นำกันบ้างครับผู้นำปัจจุบันต้องมีการกำหนดคุณลักษณะที่จำเป็นต่อทีมและองค์กรอย่างชัดเจนสิ่งนี้เองครับจะทำให้ผู้นำนะครับที่มีความมุ่งมั่นและศักยภาพสูงเข้าใจแท้จริงว่าตกลงแล้วคำว่าการเป็นผู้นำคืออะไร และการที่ไม่ใช่นิยามที่ดีของผู้นำนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง การเป็นผู้นำไม่ได้มีความหมายว่าทุกคนต้องเห็นพ้องต้องกันหมดนะครับแต่มีความหมายผู้นำทุกคนรวมถึงคนในทีมต้องมีแนวความคิดแบบเดียวกันมีค่านิยมที่สอดคล้องกันการเป็นผู้นำนะครับไม่ได้มีความหมายว่าเป็นที่นิยมแต่ว่าจะต้องเป็นผู้นำที่มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันกับทีมไม่ใช่การทำงานที่แยกกันจากทีมนะครับแต่ว่าจะต้องทำงานแบบเป็นทีมและจะต้องสร้างอารมณ์ร่วมเพื่อจัดการนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในทีมเพราะการเป็นผู้นำคือการบรรลุซึ่งความสมดุลของทุกองค์ประกอบในทีมการเป็นผู้นำในบางครั้งอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับแต่อย่างไรก็ตามผู้นำที่ดีต้องสร้างความมั่นใจให้กับตนเองมีความอดทนและสามารถที่จะแยกแยะการคิดมิติต่างๆออกจากกันได้ อย่ารอช้าเลยครับตอนนี้ผู้นำเองนะครับจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าถ้าตัวเองแก่ตัวไปแล้วการส่งมอบความเป็นผู้นำให้บุคคลที่เป็นระดับ middle management หรือผู้จัดการนะครับจะเดินหน้าอย่างไรจะต้องเริ่มต้นนะครับพิจารณาถึงการมอบหมายนะครับความรับผิดชอบให้กับคนที่เป็นผู้ตามระดับผู้จัดการที่มีศักยภาพสูงทำให้พวกเขานะครับฝึกซ้อมบางครั้งอาจจะมอบงานที่มีความท้าทายตำแหน่งงานที่ยากลำบากให้แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้แค่มอบให้นะครับต้องให้คำแนะนำและฝึกสอนอย่างต่อเนื่องด้วย ผู้นำเองนะครับตอนนี้จะต้องคิดแล้วครับว่าการพัฒนาการเรียนรู้เฉพาะบุคคลนะครับของคนที่เป็นผู้บริหารระดับใหม่ๆนี้เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรควรจะต้องเป็นคนคิดหลักสูตรในการพัฒนาผู้นำไม่ใช่โยนงานนี้ให้กับฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลแต่จะต้องขับเคลื่อน succession plan การส่งมอบความรู้และความเป็นผู้นำให้กับผู้นำรุ่นใหม่ๆต่อไปด้วย ผู้นำระดับสูงนะครับควรที่จะเปิดใจเกี่ยวกับความท้าทายนะครับให้กับคนที่เป็นผู้จัดการเพราะในอนาคตพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นคนที่เข้ามานั่งในตำแหน่งของความเป็นผู้นำต่อไป อีกส่วนหนึ่งที่ผู้นำจะต้องใช้ครับคือการใช้เวลาและพลังงานนะครับในการพัฒนาคนรุ่นใหม่ ที่บางครั้งนี้เขาอาจจะมีความทะเยอทะยานให้เขาสามารถที่จะได้พบกับความท้าทาย และสามารถที่จะพัฒนาทักษะได้ดีที่สุด การสร้างผู้นำรุ่นใหม่นะครับ ควรจะมีการจัดการเป็นรูปแบบหรือเป็นโมดูลว่าการพัฒนาทีมนั้นควรจะเป็นอย่างไร และสิ่งเหล่านี้ครับจะต้องทำด้วยการเชื่อมโยงองค์ประกอบต่างๆ ในองค์กร รวมถึงการกระตุ้นครับให้ผู้นำรุ่นใหม่ สามารถที่จะดูได้ว่าจุดอ่อนของพวกเขาคืออะไร และสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆ ได้อย่างไรต่อไปด้วย ความแน่นอนอย่างเดียวนะครับสำหรับผู้นำระดับโลกท่ามกลางบริบทในยุคปัจจุบันที่หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ก็คือความไม่แน่นอนนั่นแหละครับคำว่าความไม่แน่นอนไม่ได้มีเฉพาะในปีหน้า 2025 นะครับแต่ว่าถัดไปปี 2026 และต่อๆไป ดังนั้นผู้นำครับจึงจำเป็นที่จะต้องหยุดและหวนกลับไปคิดนะครับว่าในอดีตพวกเขาทำอะไรสำเร็จกันบ้าง แต่ขณะเดียวกันต้องไม่ยึดมั่นในความสำเร็จรูปแบบเดิมๆ เพราะบางครั้งสูตรสำเร็จมันหมดอายุไปแล้ว หากว่าพวกเขามี mindset แบบนี้ และสามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างตัวเอง กับคนที่เป็นพนักงานรุ่นใหม่ได้แล้ว สิ่งนี้เองแหละครับก็จะสามารถสร้างโรงงานผู้นำได้อย่างที่หลายคนปรารถนาครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard WEALTH กันนะครับ